ครับผมก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี fc ทุกท่านแล้วก็เพื่อนช่างทุกๆคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ นะครับช่างกบจะพามาซ่อมทีวีนะครับ เป็นทีวีชาร์ปนะครับผม ก็ได้ทำการเปิดฝาหลังแล้วล่ะครับ เป็นรุ่นอะไรนะครับ ทีวีชาร์ปจอแบนนะครับอันนี้เป็น แบนหน้านะครับนูนหลังนะครับ <laughs> เป็นรุ่นเก่านะครับหลายปีแล้วรุ่นนี้นะครับผม แถวบ้านช่างกบมีเยอะมากไอ้รุ่นนี้นะครับ รู้สึกว่าลูกค้าจะ บอกว่าไม่ไม่ค่อยซื้อใหม่เพราะว่าเขาบอกว่ามันทนนะครับมันทนหลายปี ยังไงเราเข้าร้านเราเราก็ต้องซ่อมนะ เพื่อที่เราจะได้ <coughs> ได้ตังค์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับจอแบนจอนูนจอเก่ากึกยังไงก็ซ่อมได้หมดนะครับช่างกบอ่ะโอเคเรามาเข้าเรื่องนะครับ ตัวนี้นะครับอาการ ลูกค้าบอกอาการแบบ เปิดแล้วไม่มีไม่มีแสงไม่มีภาพออกมานะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามีไฟเข้าปะเดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กให้ดู นะครับ อ้าว ขออภัยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ขากล้อง ขากล้องมันยาว มันโดนขาตัวเอง นี่รุ่นของมันนะครับผม รุ่นอะไร เดี๋ยวดูรุ่นก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับ ยี่สิบเอ็ด F P A หนึ่งแปด นะครับ หนึ่งแปดนะครับมาดูกัน ไฟมันเข้าไหม ปลั๊ก เปิดปึ๊บ ไฟติดนะครับแล้วก็ตัด ตัดแต่ว่าคือ มันทำงานแล้วก็ติด standby นะครับ นี่ครับ ไฟยังสีแดงอยู่เลยยังมีไฟอยู่นะครับตรงนี้ นะครับไฟยังมี ไฟยังติดอยู่นะครับ อาการนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับอ่า อ่าเขาเรียกว่า เบอร์ไม่น่าจะเสียนะครับในชุดไม่ใช่เบอร์ พูดผิดนะครับอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับฮอไอในส่วนของ อ่า เขาเรียกว่า ที อาร์ ทรานซิสเตอร์ฮอนะครับไม่น่าจะช็อตถ้ามันช็อตปุ๊บไอไฟตรงนี้มันน่าจะดับนะครับน่าจะดับ อ่ะเรามาทำการเช็คกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเสียเวลา โอเค ขอถอยกล้องแป๊บนึงนะครับ ครับ ปากคีบ มีคีบขั้วลบวัดไฟนะครับวัดไฟแต่ละจุดดู ว่าไฟมัน จุดไหน ผิดปกติหรือว่าจุดไหน ปกตินะครับจะได้เช็คกัน ประมาณนี้นะครับ นิดนึงนิดนึง นะครับจะได้เห็นมิเตอร์ด้วย เรามาวัดกันเลยนะครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวมาวัดดูทรานซิสเตอร์ฮอก่อนนะครับ ว่ามัน ไฟค้างหรือเปล่าอ่าไม่ค้างนะครับ มีห้าโวลต์ไฟสามร้อยมีห้าโวลต์แสดงว่าไม่ค้าง ไม่ค้างเพราะว่ามันฮอไม่เสียนะ ภาคจ่ายไฟปกตินะครับ มาดูมาดูทรานซิสเตอร์ฮอนะครับ ทรานซิสเตอร์ฮอไดฮอเอาทรานซิสเตอร์ฮอเอามันเสียไหมช่างกบว่าไม่น่าจะเสียนะครับ B อ่าโอเคจับขา อ่าโอเคได้อยู่นี่แล้วสลับดูจะต้องไม่ขึ้นขา C ไม่ขึ้น ขา E ขึ้นอยู่แล้วนะครับนี่ขา C จะต้องไม่ขึ้นแสดงว่าไม่เสียนะครับ ถ้าเสียส่วนมาก standby ไอไฟ standby มันมันจะดับนะครับ ต่อไปเราก็มาเช็คนะครับในส่วนของ แต่ละจุดนะครับ ไฟแต่ละจุด ตรงไหนที่ผิดปกตินะครับ หนึ่ง เรามาวัดตั้งแต่ไฟ B บวกนะครับไฟ B บวกตัวนี้ไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับเปิดเลย เช็คตรงขาเก้านะครับขาเก้านะครับ ขาเก้าปึ๊บ อ่าโอเคได้ครับ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ถือว่าปกตินะครับ แล้วก็มาเช็คในส่วนของอ่าไฟ ไฟเบอร์แล้วก็ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบไฟเลี้ยง อาร์ จี บี ด้วยนะครับ ว่ามันผิดปกติไหมนะครับ ถ้าผิดปกติก็คือ เราก็ต้องลอยทีละจุดทีละจุดนะครับผม มาดูกัน อ่า ขาเท่าไหร่ นะครับใกล้ ขาเท่าไหร่ ขาเจ็ดนะครับขาเจ็ดเป็นขาไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยงของอ่าเบอร์นะครับ วัดตรงไดโอดห้าหนึ่งศูนย์ก็ได้นะครับห้าหนึ่งศูนย์นะครับ วัดเลยปุ๊บมันจะต้องได้ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่โวลต์ ปึ๊บ อ่าได้แค่สิบสี่โวลต์นะครับได้แค่สิบสี่โวลต์แสดงว่า ในส่วนของไฟจุดนี้มีปัญหาอ่าไปดูไฟหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับไฟหนึ่งร้อยแปดสิบ ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบอ่าขานี่นะครับขาขาห้านะครับมันจะมี R ปุ๊บ มานี่มานี่มานี่ถูกไหมล่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึง อ่านี่โอ้ไม่ใช่ครับขาสี่ขาสี่นะครับไฟหนึ่งร้อยแปดสิบขาสี่มาผ่าน R แล้วก็มาปุ๊บมาผ่านไดโอด อ่าไดโอดตัวไหนล่ะนี่ไดโอดตัวนี้ไดโอด D หกศูนย์หก ก็มาปุ๊บมาเข้า C วัดตรง C นี้ก็ได้ C หก หกศูนย์สี่นะครับ C หกศูนย์สี่วัดดู ได้เท่าไหร่ ปุ๊บ หกสิบสามโวลต์นะหกสิบสามโวลต์แสดงว่ายังน้อยน้อยมากไฟน้อยมาก อ่าถ้าไฟจุดนี้สองจุดมันผิดปกตินะครับมันผิดปกติ ช่างกบการันตีได้เลยว่า flyback มีปัญหานะครับ flyback มีปัญหานะครับผม จริงๆ flyback มันมันทำงานนะครับแต่ว่ามันทำงานไม่เต็มที่นะครับมันทำงานไม่เต็มที่ ถ้าเกิดว่า flyback ไม่มีปัญหานะครับมันจะจ่ายออกมาตรงนี้ยี่สิบสี่โวลต์นะครับไดโอดห้าหนึ่งศูนย์ก็คือไฟเลี้ยงเวอร์เพราะว่าเวอร์จุดนี้ มันไม่มีไฟบวกกับลบนะครับ มันมีแค่ไฟบวกอย่างเดียวในส่วนของทีวี ทีวีชาร์ปรุ่นนี้นะครับไม่มีไฟไฟลบนะครับมีแต่ไฟบวกอย่างเดียวไฟบวกมันก็ต้องได้ประมาณยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ไฟเลี้ยงของมัน บางรุ่นมันจะใช้ไฟบวกสิบสี่นะลบสิบสี่นะครับแต่รุ่นนี้มันใช้ไฟบวกยี่สิบสี่โวลต์นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าโวลต์ไม่เกินนี้นะครับถ้ามันมีแค่สิบสี่โวลต์แสดงว่า ในส่วนของ อ่า F เอฟ บี ที ตัวนี้หรือ Flyback ตัวนี้มีปัญหานะครับและก็ โอ้ แล้วก็ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบนะก็ไม่ออกออกแค่หกสิบสามโวลต์นี่แหละช่างกบถึงอ่าการันตีว่าไอตัว Flyback มีปัญหานะครับมันเลยตัด ตัดอาการตัดพวกนี้ถ้าอยากจะรู้จริงๆนะครับน่าจะรู้จริงๆว่าทำไมมันถึงตัดมันตัด อยากจะรู้ว่ามันตัดเพราะอะไรสาเหตุอะไรเรามาดูในส่วนนี้ก็ได้นะครับส่วนนี้ ส่วนนี้บอกได้เลยนะครับผม แต่อาการนี้ช่างกบการันตีแล้วว่าเป็นที่ flyback นะครับช่างกบจะไม่ลอย เผื่อมัน บา <coughs> งทีมันระเบิดตุ้มตามมา <laughs> ไม่มีอะไร เพราะว่าอาการนี้เคยเจอบ่อยนะครับเคยเจอบ่อยในเรื่องของ flyback มีปัญหานี่นี่ เรามาลอยจุดจุดนี้ก็ได้นี่ ไอ ซี ของมันจะเป็นเบอร์อะไรนะ นี่ครับ I เบอร์อะไร ไอ เอ็กซ์ ซี หนึ่งสองเก้า ดับเบิลยู นะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ขาหกสิบสามนะครับขาหกสิบสามนี่เป็นขาโปรเทคนะครับเรามาลอยจุดนี้นะครับลอยจุดนี้เลยนะครับ นี่ลอยจุดนี้ลอย อาร์ หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามศูนย์นี่แหละตรงนี้นะครับลอยเลยครับลอยตรงนี้ออกนะครับจะรู้เลยจะเห็นผลเลยว่าอะไรมันเสีย มันจะฟ้องอาการขึ้นมานะครับ อันนี้ช่างกบจะไม่ลอยให้ดูนะครับผม จะไม่ลอยให้ดูเพราะว่าช่างกบจะเอาไฟแบกออกมาเช็คเพราะว่าเคยเจออาการนี้นะครับ เจออาการนี้นะครับ กับอาการที่ว่าโปรเทคก็อยู่ในส่วนของ C C filter ก็ชอบเสียนะครับฟิลเตอร์ไฟ อาร์ จี บี นะครับไฟ อาร์ จี บี ในส่วนนี้นะครับ เผื่อท่านไหนเจออาการ ตัด protect อ่าคือเปิดแป๊บเดียวตัดนะครับ ประมาณสิบวินาที นะครับตัด ไม่ถึงสามสิบวินาที ไม่เกินสามสิบวินาทีนะครับมันตัดนี่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับนี่ครับผม ในส่วนนี้ เครื่องนี้เคยซ่อมมาแล้วนะครับ เคยซ่อมมาแล้ว ไม่รู้ว่าเดือนไหนวันไหนนะครับแต่มีรอยนี่ครับรอยทำ ทำเวอร์ด้วยนี่เวอร์ก็เสียด้วยก่อนนั้นนะแต่อาการนี้ช่างกบคิดว่าไม่ไม่ไม่น่าจะใช่เวอร์แล้วนะครับ บางทีก็มีอาการนี้ก็มีเวอร์เสียเหมือนกันนะครับเวอร์เสียเหมือนกัน อาการแบบนี้แต่ว่าเราทำทีละจุดไง เรามาเช็คระบบไฟก่อนนะครับ ถ้าเกิดเวอร์เสียเราเร่งสกรีนได้เลยนะครับเร่งสกรีนในจุดนี้นะครับเร่งสกรีนให้สูงๆให้สูงๆไว้นะครับผมเราเปิดปุ๊บ จะเห็นเป็นเส้นเลยครับเส้นกลางจอนะครับผมเหมือนกับเบอร์เสียทั่วไปนะครับอ่าอันนี้มาแนะนำหรือว่ามา มาบอกอ่าในระบบ protect ของชาร์ปนะครับผมอ่าในส่วนของอันนี้เบอร์เขาเปลี่ยนแล้วรู้สึกจะใหม่ๆน่าจะ สี่ห้าเดือนแล้วมั้งครับสี่เดือนห้าเดือนหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับฝุ่นไม่ค่อยมี หรือว่าสามเดือนสี่เดือนไม่ได้ถามลูกค้าด้วยว่าเคยซ่อมมาอย่างนี้ C นี้ก็เคยเปลี่ยน C ตัวนี้ด้วยนะครับ C หกศูนย์สี่ก็ชอบเสีย C ไฟร้อยแปดสิบนะครับสามสิบสามไมโครสองร้อยห้าสิบโวลต์ตัวนี้เท่าที่จำได้นะครับ ใช่เปล่าไม่แน่ใจนะครับ มันมันไม่เสียมันอยากเอาออกมานะครับไม่เป็นไรครับ ประมาณนี้แหละครับดูเอาถ้าเกิดว่าเจออาการนี้นะครับ ถ้าหาโปรเทคแล้วทำอย่างที่ช่างกบว่ามาแล้วมันมันไม่เจออาการนะครับเราก็ลอยในจุดนี้แหละครับ
สามแล้ว
นี่ครับ ลอยจุดนี้แหละครับขาหกสิบสามมันจะได้สี่โวลต์ถ้ามันติดโปรเทคนะครับ ตรงนี้ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่งศูนย์สาม ศูนย์นี่แหละลอยตรงนี้เลยมันเป็นลวดนะครับลวด jumper ลวด jumper อย่างเนี้ยเราลอยเลยเราจะเห็นผลเลยครับ อันนี้ช่างกบจะไม่ลอยให้ดูเพราะว่าการันตีได้เลยว่าเป็นไฟแบตนะครับไฟแบตเพราะว่ามันตก เคยเจออยู่ประมาณอ่าสามรอบแล้วอาการไฟแบตมีปัญหานะครับที่ว่า ไฟออกปกติแต่ว่าไฟมันไม่เต็มนะครับไฟไม่เต็ม เดี๋ยวจะเอาอ่า อะไรอ่ะเดี๋ยวจะถอดไฟแบตออกมามาดูว่ามันมีปัญหาอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แล้วยังไงทำแล้ว
ถอดไฟแบตออกมานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผมทำการถอดออกมาแล้วนะครับ เราจะลองไปไปวัดใช้ตัว ไฟแบกวัดนะครับผมว่ามันมีปัญหา
ขึ้นเลยพี่เก้า
ในส่วนไหนนะครับผม จิ้มจิ้มออกก่อน
เหนียวเหนียวไหม
นี้ใช้อันนี้จิ้มนะครับ
เหนียวไหม
จิ้มไม่ถูกถุง จิ้มไม่ถึงนะครับ หาที่จิ้มก่อน
นี่เด้นางจะปู อันนั้นไปหาน้อง
แป๊บหนึ่ง ใช้เข็มกัดนะครับ กัดจิ้ม
เออ
ออกมาแล้วครับ
ลูกเหนียวสิ
ไฟสกรีน
ลูกเหนียว
แล้วก็
เหนียวเหนียวเหนียว
โฟกัสเมื่อกี้อันนี้ไฟสกรีนนะครับเมื่อกี้โฟกัส
เออ
ไฟสกรีนออก โอเคเรามาวัดด้วยตัว เครื่องวัดไฟแบกของช่างกบนะครับอันนี้ชัวร์นะครับ
โอ้
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
โอ้ ย่าย่าย่ามันมา
มาดูกันเตรียมมาแล้วครับ
ของหา อืม
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม แป๊บหนึ่ง อันนี้ช่างกบเปิดไว้แล้วครับอันนี้ฝั่งถ้ามันตีกลับมาถ้ามันตีกลับถ้ามันตีกลับมาฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเสียนะครับ ถ้าตีไปฝั่งนี้คือดีนะครับผม ป้อนไฟอันนี้ใช้ไฟเก้าโวลต์นะครับอันนี้ ถ้าปิดปิดเครื่องมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเปิดเครื่องปุ๊บ จ่ายไฟเก้าโวลต์เข้า นะมาดูนะครับ คือทำงานไม่เต็มที่นะครับ ไม่ใช่ว่ามันมัน มันช็อตไปเลย แต่ทำงานไม่เต็มที่แล้ว protect ไอตัว ไอ ซี มันก็
ข่อยเลยบ่ม่วนเด้ข่อย
ตัด protect อยู่แล้วนะครับ ตัด protect
ไปแต่งงานกัน
คีบตรงไหน ไม่ได้คีบ ไม่มีสายคีบนะครับ จะไอตัวนี้เลยนะครับ
เขาบ่กล้าตัดสินนี้
ก็คือกดออกกับกดเข้านะครับ
สิ้นเปลืองเขา
กดเข้ากับกดออกของฮอนะครับภาคฮอ
เออซื้อของเขาเขาได้ค่าดองเขา
primary กับกด secondary นะครับ
แบบเขาบ่ ตัดตัวสี
วัดเลย นะครับ ดูเลย นะครับหนึ่งสองสาม ปึ๊บ ได้ไหมเห็นไหม ตีกลับนะครับ เสียนะครับ เห็นไหม มันมาประมาณห้าเลขห้า ปึ๊บ ดูปึ๊บ
สี่สิบสี่
ใส่อีกปึ๊บนะครับ เสีย
โอ้ย
ปึ๊บ เสียนะครับ เสียตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ไอตัว วัดของช่างกบนะชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าวัดมาหลายตัวแล้ว
อยากรู้อะไรถามมา
โอ้ ใช้มาน่าจะวัดเป็น ร้อยกว่าตัวแล้วมั้งครับ
ต้องอยากคุยกับหมู่บ้าน
ถือว่า ผ่านนะครับ วงจรตัวนี้นะครับ ผ่านถือว่าดีนะครับ
อันนี้ก็บ่รู้คือกันบ่ได้สอบ
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เรื่องตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดไฟแบตนะครับ มันไม่เสียไม่ช็อตนะครับ มันจะไม่ตีกลับนะครับ แต่ถ้ามันดี มันดีแบบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คือขดลวดนะมันไม่เสื่อมสภาพ มันจะขึ้นมาเลขหนึ่ง มันจะตีขึ้นมาฝั่งอ่ะ ฝั่งตรงนี้นะครับ ตีขึ้นมาฝั่งขวามือ ตีแบบ ก็คือมันจะตีตีมาแบบว่า คือความต้านทานมันดี ขดลวดมันไม่ยังไม่เสื่อมสภาพ มันจะขึ้นมาประมาณเลขหนึ่ง
โอ้ no no no
เลขหนึ่งหรือ
โอ้
หรือเลยเลยตรงกลางนี้มานิดนึงนะ ครับหรือว่าเลขหนึ่งจะดีเลยนะครับ
no no
ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูตัวนี้นะครับ
no no no
ตัวนี้นะครับ
เอาป๊อกโอนตังค์ให้ยัง
ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาดูตัวนี้ช่างกบมีตัวอย่าง
ไปซื้อกระเป๋าชาแนล
ถ้ามันถ้ามันดีโอเค
ดูบีบนะ
จะไม่ไม่กระดิกเลยนะครับ จะไม่กระดิกเลยดีเลยก็
พ่อพ่อ
ตัวถ้าเกิดไม่ไม่กระดิกตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้
แม่อยากได้กระเป๋าค่ะ กระเป๋าออนไลน์กระเป๋าชาแนล
ถ้ามันดีอ่าแบบ
พีพีนะ
คือไม่ไม่เสื่อมสภาพอ่ะ จะไม่ตีลงมา จะกระดิกนิดนึงแล้วก็อยู่คงที่ นี่ก็คือถือว่าดี แต่ถ้าตีมาทางขวาเลยคือประมาณเลขหนึ่งเกือบเกือบเลขหนึ่งนี่คือก็ถือว่าดีดีสุดๆอ่ะตัวนี้คือไฟแบกใหม่นะครับ
โอ้ยบาท
คือถือว่าขดลวดยังดีมากอ่ะมาดูตัวนี้นะครับ ดูตัวนี้ว่ามันจะตียังไง นะครับ ไปก็ได้ประมาณนี้ จะให้ดูนะครับว่ามัน มันเป็นยังไงอันนี้อันนี้อันนี้ไฟแบกตัวนี้ดีนะครับเห็นไหมครับมันจะตีมานิดนึงนี่นะฮะ ตีมานิดนึงกระดิกมานิดนึง ดู คือมันมันก็เริ่มเสื่อมแล้วแต่ว่ายังไม่เสียยังไม่เสื่อมมาก ตัวตัวเมื่อกี้มันเสื่อมเลยครับเสื่อมสภาพแต่มันก็ใช้ได้แต่ไฟออกไม่ตรงเป๊ะ นี่ครับเห็นไหม มันจะตีมานิดนึงนะครับเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่คือใช้ได้นะตัวนี้ ช่างกบใช้ทดสอบ อ่า flyback ตัวนี้ด้วยนะครับใช้ได้ตัวเก่าถอดออกมา ตัวนี้คือมันเสียแล้วนะครับมันเสียแล้ว เสียนี่การเสียของ flyback มันมีหลายหลายแบบนะครับเสียแบบช็อตรอบเลยก็คือ ใช้ไม่ได้เนี่ยฮอก็ต้องเสียด้วยนะครับทรานซิสเตอร์ฮอก็เสียด้วยแต่อันนี้มันเสื่อมสภาพ เสื่อมสภาพนะครับเห็นไหม เสื่อมสภาพแบบนี้ฮะเสื่อมมาเลยนะครับ เสื่อมสภาพเลยคือใช้ไม่ได้นะครับขดลวดเสื่อมเสื่อมแล้วทำให้ขดไฟเข้า ขดไฟเข้าอ่า เมื่อกี้บอกผิดนะครับโทษทีบอกผิด บอกผิดนะครับที่ว่า
วัดไข้ติล่ะ
อ่า secondary กับ primary
เคยตั้งไว้ ไผเข้าไปก็
ขดนี้ขด B บวกไม่ใช่นะครับโทษที
บ่สำหรับครอบครัวเรานี่ไผเข้าไปก็คือ
ฝั่งนี้เป็นอ่า primary ฝั่งนี้เป็น secondary
คือคือจั่งใส่
ก็คือมันมีขดเข้ากับขดออกนะครับ
แล้วก็ฉีดสเปรย์
ก็คือ secondary กับ primary นะครับผม
ฆ่าเชื้อนะ
เมื่อกี้บอกผิดนะครับ เดี๋ยวจะมาบอก เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดๆอันนี้เป็นขดอ่า primary นะครับ ขด primary ก็คืออันนี้ไม่ใช่ primary อันนี้ไม่ใช่ secondary นะมันเป็นแค่ว่าไฟ B บวกเข้าผ่านคอยนะครับผ่านคอยนะครับแล้วก็มาหาขา C แค่นั้นนะครับไม่ใช่ primary secondary อันนี้เป็น ก็คือขดนี้ขดที่ B บวกเข้าแล้วออกไปหาขา C ฮอเนี่ยก็คือขด primary ขดเข้านะครับ อันนี้ก็คือชุดนี้เป็นขด secondary ขดออกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ถือว่า flyback เสื่อมสภาพนะครับมีปัญหาโอเคครับ ก็คงต้องจบคลิปนะครับจบคลิปแนวทางการซ่อมการตรวจเช็คเพียงเท่านี้นะครับผม วันนี้ช่างกบจะซื้อ flyback มาเปลี่ยนนะครับ ถือว่าการเช็คตัวนี้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเกี่ยวกับ flyback มีปัญหานะครับผมก็คงต้องจบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมคลิปช่างกบขอบคุณครับสวัสดีครับผม